เพราะปุ๋ยตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย ต่างมงคลเปล่าเนี่ย องุ่นก็ออกดอกอีกแล้ว ดูสิ ออกดอกกันเต็มเลย อืม ทุกข้อ ยังไม่ทันจะปีนเสาเลยนะเนี่ย หมักเม่าก็ออกต่อเนื่อง ของเก่ายังกินไม่หมด ของใหม่ก็ออกต่อเนื่อง ยาว กะเพราก็งาม ไม่เคยรื้อ ตัดมาสามปีแล้ว ผักมันปูจ้ะ ดูสิ ขนาดกิ่งหักยังออกเลย หมักเม่า อันนี้กิ่งหัก หมักเม่า รุ่นเก่ายังกินไม่หมดเลย รุ่นใหม่ออกอย่างเงี้ย หมักเม่า กิ่งหักก็ออก ยาว เนี่ยเริ่มออกก่อน ของเก่าบนยอดยังไม่ได้สอยเลย ของใหม่ออกเนี่ย อืม ตำส้มตำอร่อย กำลังอร่อย นี่ หมักเม่า ออกทุกต้นเลย ตอนแรกคิดว่าต้นนี้เป็นตัวผู้ที่ไหนได้ พออายุก็ถึงเขาก็ออก ดูสิ เนี่ยออกใหม่ เต็มเลย เม่า รุ่นเก่ายังกินไม่หมด รุ่นใหม่ออกอย่างเงี้ยเนี่ย เต็มเลยค่ะ ดกมากอะ ใช้ปุ๋ยตัวนี้ มันออกตลอด แล้วไม่ได้โฆษณานะคะ จากการใช้จริง ดูสิ ชื่นใจ ดกมากๆ ฟ้า กินยังไงเนี่ยหมด อันนี้ตำส้มอร่อยนะนี่ ดูสิ